สวัสดีครับผมมาพบกับบังลายเช่นเคยนะครับผมมาฮะวันนี้ฮะ กับเกม Qilin ฮะ เกม ยอดฮิตครับที่แตกเยอะครับประจำสัปดาห์ครับมาครับมาฮะ เดี๋ยวรู้จักครับเดี๋ยวบังเล่นให้ดูว่าเขาเล่นแตกเขาเล่นกันยังไงนะครับผม วันนี้จะมาในโหมดอารมณ์แบบเปิดเพลงฟังเล่นไปให้ดูด้วยฮะ ฮะ มาครับ bet 5 บาทครับเริ่มด้วย bet 5 บาทครับผม มาฮะ ไปครับ10 บาทเลยดีกว่าระดับบังอย่าให้เสียชื่อ มาฮะ scatter มา2แล้วว่ะ โอ้โห มันน่าจะเข้ามาตอนคูณ โอ้โห โหยบูดว่ะ เอาหน่อยวะ scatter มาที scatter มาที มา30เร็ววะ10ก่อนดีกว่าป่ะ30ทีครับผม300จัดไป วายเชื่อมจัดไป โอ้โหเชื่อมน้อยหน่อยวะ โอ้โห วายมาอย่างเยอะเมื่อกี้ไม่ได้เชื่อมเลยวะ เคลมาแถว2โห จัดไป จัดไปโห10เอาวะ เอาวะ10 บาทน่าจะมานะ10 บาทน่าจะมานะ scatter มาให้ทีดีวะ จบจบไปให้มันจบจบไป ให้มันจบจบไป มาอีก2อันมา ลงมาอีกหน่อยมา scatter โอ้โห โอ้ยมาขออีกอันนึงอีกอันนึงขอเถอะ ขอลงไหมลงเอามาว่ะมาว่ะ มาว่ะเอาว่ะ แตกหนักจริงหรือเปล่าอะไรอะไร spin คูณ1 spin 3ปัดจัดไปครับผม10คูณ1เป็น2ครับกำลังพอดีฮะ มา กำลัง อะไรก็ได้อะขอให้ แตกโอ้ อย่าบูดเด จัดให้หน่อยเด ถุง เหลือ6ทีฮะคูณ3จัดไป มีอะไรเชื่อมไหมโอ้โห วายมาไม่มีอะไรวะ เสียใจวะเสียใจวะ เฮ้ย เออ ลงมาอะไรลงมาก็ได้4 ทีขอเน้นๆว่ะคูณ7อะ4 ทีขอเน้นๆ หยาบแล้วฮะหยาบแล้วครับหยาบแล้วครับผม ไม่มาแล้วดูจากทรง เถย เออ แม่มจัดไป โหย จบจัด เขาฟรีทำเพื่อ135ไม่ไหวแล้วฮะ ต้องดอกนี้แหละครับผมมา10 ทีครับผมจัดไป มาฮะ จัดไปฮะ10 ที เฮ้ยวายมาว่ะเชื่อมหน่อยโอ้โหน้อย เฮ้ยโหมาไหมอย่าบูดดิ เออเอาหน่อยวะ โอ้ เอาดี เอาดี scatter นอนดิ40ดิ10 ทีไปฮะ400จัดไป จัดไปลองดูฮะ ของขึ้นแล้วบางของขึ้นแล้ว ต้องจัดแล้วต้องจัดให้หน่อยละ อย่าบูดก็พอ มาฮะ เจไหม เจมาเดี๋ยวสอง เจมาจัดไป โอ้ โห3,000น่ะ 2,500นี่เดี๋ยวบางหมุนให้เข้าให้ดูครับทุกคนว่าเบส30อ่ะพอแตกมันจะแตกเยอะขนาดไหนจัดไป โหยมา2 ตัวเอง อือหือ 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 เอามาว่ะ มาจริงว่ะ มาจริงว่ะเนี่ยแหละฮะ ต้องเข้าหนักๆคูณหนึ่งคูณหนึ่งโอ้โห8 ทีเองอะฮะแต่8 ทีขอหนักๆครับผม ขอหนักๆ bet 30เข้าทุกดอก แล้วบอกพวกการจัดไปเจมาบวกหนึ่ง spin 10มา โอ้ย ฮะ8 ทีเหมือนเดิม โอ้โหอย่าโบ อะไรก็ได้อย่าโบอย่าโบเออ โหย เหลือ6 ทีฮะ เออ มาอะไรก็ได้อย่าโบ ลงมาโหย เออ จัดไปอะไรก็ได้อย่าโบ อะไรก็ได้อย่าโบโหยเหลือ4 ทีครับกับคูณ9นะฮะ มา อะไรก็ได้อย่าโบโหยเจ เหลือ2 ที เฮ้ยถามจริง ถามจริง นี่เบ็ด30นะเฮ้ย โห หยาบจัด มันเคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้วมันเคี้ยวแล้ว มันเคี้ยวแล้ว เดี๋ยวรู้จัก ลึงบ้องมากลึงบ้องมาก50เลย ของขึ้นฮะจัดไป เอมาเดี๋ยวแรกมา โหย มา 10จัดไป ถุงลงมาแถว3โอ้โหลงผักดิ scatter มาทีดิ มาทีดิ ลงมาอีก2อันดิโอ้โห ถุง ทองถุงเงินค่อย โหเป็นร้อยไม่ไหววะ ค่อยๆไป มา30 ทีไปยาวๆเลยครับสาดจนหมดฮะจะหมดหรือจะบวกก็มา วัดแล้วฮะจังหวะนี้มาแล้วเอมา เออ อ่ะ โห เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย หวดหน่อยหวดหน่อยหวดหน่อย หยาบจัดหยาบจัดแล้วหยาบจัด โบจัดโบจัด โบจัด เออเต็มหน่อยโหแม่งน่าจะเต็มให้หน่อยวะ โถเอ้ยวายเชื่อมโห10ไม่มี โอ้โห ดอกเมื่อกี้โหโคตรหน้าแตกเลยว่ะ อยากลองเป็นพระจันทร์ มาฮะ เฮ้ย เจ แถวแรก10ถุงมาหน่อยวะแถว3โอ้ย เข้ามานะจะได้จังๆหน่อย วายวาย เรียบร้อยบูดบูด บูด บูด สวย โอ้โหเอ้ย โอ้โห กดเองบ้างฮะมา ถุงโหยนึกว่าถุงจะลง มาฮะได้10ทีกดเองด้วยมา วัดไปสาดไปสาดไป ต้องเอาหน่อยวะต้องเอาหน่อยวะ คิวเลน คิวเลนเอาหน่อย เดี๋ยววัดเลย เดี๋ยววัดเลย อ่ะ จบ จบจบกันไป ให้มันจบจบกันไป ให้มันจบจบกันไป ปุ้ง โอ้ยมาเฉยว่ะ จะหมดออกมาเฉยว่ะแปลกว่ะ โอ้โห แล้วไม่มีอะไรเชื่อมด้วยนะ มีวายมาทั้ง3ตัวอย่างปั่น ลงมาหน่อยโอ้โห ขอหนักๆหน่อยวะ โอ้โหไม่มีเชื่อมวะเรือหน่อยวะ โป้งทีหนึ่งวะ โอ้โห สร้อย ขอหนักๆวะ โอ้ย ขอหนักๆกบ กบ อีกบ ลงมาหาอะไรตัวเดียวโห ปวดจิต ไหนมึงลงแบบตอนที่ไม่เข้า free spin หน่อยดิ หนักๆละหนักๆละ11แล้วเนี่ย ได้100ก็ได้1,000แล้วเนี่ย200ก็ เอ้ย หน่อยดิ โอเคจัดไป วายมีอะไรเชื่อมไหม โอ้โหเองมีว่ะ ช่วยชีวิตกูเนี่ย ต้องงั้นดิ เคลงมาเจก็ได้จัดไป เจมา เจมา เอ้ยเจมา เจมา เจมา โหมาว่ะเริ่มมาว่ะ จะหมดฮะเหลือ30สุดท้ายอ่ะโคตรเอาอ่ะถอนครับ ไม่รู้ได้เอ้ยขอหน่อยขออีก2ที23แล้วขอหนักๆหน่อยวะ จัดไป บวกอีก1 เคว่ะจัดไป เอาหน่อยวะ เอาหน่อย จัดไป5,000แล้วว่ะ เหลือ2ทีว่ะคูณ29ฮะ เหลืออีก2ทีว่ะไอ้3ว่ะได้บวก free spin ว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ทีท้ายของหนักๆวะ โห จบแล้วโหจากเหลือจาก30สุดท้ายฮะเข้า free spin ฮะ เป็นไงฮะ เนี่ยฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้บังลายด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม